ครับตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานคลองวังเจ้านะครับ ที่เพื่อนๆเห็นทางฝั่งนี้นะครับเนาะจะเป็นแบบสองฝั่งนะครับสองฝั่งสะพาน ถ้าไปด้านนู้นจะเป็นของกำแพงเพชรนะครับ ถ้ามาทางด้านนี้จะเป็นของจังหวัดตากครับเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อุทยานคลองวังเจ้านะครับนี่นะครับมานั่ง เล่นพักผ่อน นะครับจะมีเต็นท์อุทยานให้เช่าอย่างนี้นะครับเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัด ตากกับกำแพงเพชรนะครับเนาะ ถ้าเข้าไปทางด้านในนู้นก็จะเป็น ทางด้านของน้ำตกเต่าดำนะครับเนาะ แต่เราไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่าเส้นทางยากลำบากมากครับ ต้องใช้รถ โฟร์วินนะครับเนาะโฟร์วินเท่านั้น เข้าไป นี่นะครับ จะให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็น ทางฝั่งของจังหวัดตากนะครับนี่ ส่วนทางฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นของกำแพงเพชรนะครับ นี่ครับสามารถมาเล่นน้ำได้นะครับ นี่ ให้เพื่อนๆดู ตรงนี้ก็จะมีปลานะครับเนาะ มีปลาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของอุทยานคลองวังเจ้านะครับ ที่พามาชม นะครับสามารถมากางเต็นท์กันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ครับมากับเจ้าดำคันเดิมอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับมีลานกลางเต็นท์อย่างนี้ นะครับด้านบนจะเป็น ทางด้านของร้านค้าสวัสดิการนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็เห็นนะทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นเส้นทางนะครับ เส้นทางศึกษา ธรรมชาตินะครับเนาะ ของอุทยานคลองวังเจ้า ของน้ำตกคลองวังเจ้านะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นที่ตรงที่เราอยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็ นี่เลยนะครับเป็นมานี้ก็จะเป็น สายธารแห่งชีวิตนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น ปลาปักเป้านะครับจุด2แล้วก็จุด3จะเป็นนาคใหญ่ขนเรียบนะครับนี่ จุด3แล้วก็จุดที่4จะเป็นมะเดื่อชุมพรแหล่งอาหารนะครับจุดที่5แล้วก็ พังภูพรนะครับ รากมหัศจรรย์7นะครับตรงนี้ แล้วก็จะเป็น8ประโยชน์ของไผ่แล้วก็9จะเป็นน้ำตกคลองวังเจ้านะครับน้ำตกคลองวังเจ้าก็จะ เลยขึ้นไปตรงนี้นะครับไปหน่อยนึงนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นที่ เราก็มาปูเสื่อแคมปิ้งนะครับเนาะ นะครับก็ติด ริมน้ำเลยอย่างนี้นะครับเนาะ อันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะมีนักท่องเที่ยวมา พอสมควรนะครับวันนี้ เนี่ยครับสามารถมาพักค้างแรมค้างคืนได้นะครับมีเต็นท์ให้เช่าหรือว่าจะเช่าบ้านเป็นหลังนะครับก็ต้อง จองผ่านเพจก่อนนะครับ พิมพ์เข้าไปที่ คำว่าอุทยานคลองวังเจ้านะครับเนาะ จะเป็นบ้านเป็นหลังอย่างนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับก็ ตอนนี้ก็มีรถนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา เที่ยงนะครับเนาะเที่ยงกว่าแล้วอันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ พาลูกๆหลานๆนะครับมาเล่นน้ำกันเต็มหมดนะครับบางคนก็ มาแคมปิ้งนะครับเนาะหาอะไรมานั่งกินกันตรงนี้ ก็จะมี ส้มตำมีอะไรเนี่ยสามารถมา ที่นี่ได้นะครับเนาะ เนี่ยครับบรรยากาศก็ดีนะครับ เนี่ยสามารถมากางเต็นท์ริมน้ำได้นะครับหรือว่า ใครที่จะเนี่ยนะครับ ใครที่จะกางก็ มีอย่างนี้นะครับเนาะมีที่กางนี้นะครับมีไฟฟ้าให้นะครับ มีไฟฟ้าให้เราต่ออย่างนี้นะครับ มีแค่ ให้เรากางเต็นท์ เนี่ยครับมีที่นี่จะมีเรือนะครับให้นักท่องเที่ยวเช่านะครับชั่วโมงละ100 บาทแล้วก็มีห่วงยาง50 บาทนะครับเนาะเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับน้ำตกคลองวังเจ้านะครับ ที่พามาดูกันนี่นะครับ